สวัสดีครับ แล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผมขอแนะนำตัวก่อน ตัวผมเนี่ยชื่อบ่วงนะฮะ อ่ะ แล้ววันนี้ก็จะมาทำคลิปแจกของกันนะครับผม ก็ผมคิดว่า คลิปแจกของที่เราทำกันมาบ่อยแล้วนะ คงจะพอเข้าใจกติกากันแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะพยายามรวบรัดตัดตอนให้มากที่สุด จะพยายามไม่อยากให้ใครเสียเวลานะฮะ เรามาดูกันเลยดีกว่า อย่างที่ผมโพสต์ไว้ในโพสต์นี้นะครับ ก็คือผมจะแจกเซต abaddon ใช่ไหม ซึ่งกติกาก็คือให้โพสต์ไว้ในโพสต์นี้นะครับ เป็นคำว่า abaddon นะครับ คือโพสต์ยังไงก็ได้ให้ผมเข้าใจว่าเป็นคำว่า abaddon อ่ะ ถือว่าคุณต้องการจะมีสิทธิ์ลุ้นรับเซต abaddon นะฮะ ซึ่งผมกำหนดเวลาไว้ว่าอ่ะให้โพสต์ก่อนวันที่ สิบแปด ตอนเที่ยงคืนนะครับ คนที่โพสต์หลังจากนั้นถือว่าถูกตัดสิทธิ์นะฮะ ก็ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับ ที่ให้ของมาแจกนะครับ ก็คือเว็บ โฟร์ พี Gamer แล้วก็เว็บ โฟร์ พี dota ทู นั่นเองสำหรับคนที่สงสัยว่าสปอนเซอร์เราทำอะไรนะครับ ก็คือสปอนเซอร์ของเราเนี่ยขายของใน เกม DotA สอง แล้วก็ขายเกมใน Steam นะครับผมในราคาที่ถูกกว่านะครับ ถ้าเทียบกับในตัวเกม DotA สอง แล้วก็ใน Steam แล้วนะครับ สามารถเข้าไปเช็คดูได้นะครับ อาจจะมีของบางอย่างที่ไม่ได้ขายถูกกว่า แต่ว่าก็มีของบางอย่างที่ขายถูกกว่านะครับ เข้าไปเช็คดูได้นะครับ ทีนี้ อ่ะ เรามาดูกันเลยนะฮะ นี่คือคนที่โพสต์กันเข้ามานะครับ ผมก็ทำการจัดเรียงไว้แล้วนะฮะ แล้วก็ใส่ตัวเลขไว้นะครับ เหมือนเดิม มีทั้งหมดครั้งนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คนนะฮะ ก็ ถือว่ามากที่สุดแล้วแหละ มันก็มากขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกครั้ง อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วฮะ เรามาหาผู้โชคดีกันเลยดีกว่า เหมือนเดิมนะครับ เราจะใช้งาน เว็บเจ้าเก่าของเรานะฮะ Random Number Generator นะครับ เว็บนี้ สำหรับคนที่ไม่รู้คือเว็บนี้เป็นเว็บที่เอาไว้ สุ่มตัวเลขขึ้นมานะฮะ โดยเราใส่ได้ว่าเราอยากจะให้สุ่มตั้งแต่ตัวเลขเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ อ่า ครั้งนี้เนี่ยมี หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คนใช่ไหม เดี๋ยวผมเช็คดูอีกทีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะสุ่มตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขหนึ่งร้อยแปดสิบสองนะฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันแล้วนะครับ หาผู้โชคดีเลย อ่ะ ได้เลขที่สิบแปดนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเลขที่สิบแปด คือใครเอ่ย เราค่อยๆเลื่อนขึ้นไปนะฮะ อย่างน้อย ตอนนี้นี่ให้ตื่นเต้นกันหน่อยครับ แล้วก็ channel เราที่เป็น channel ที่กากาเกียนเกียนนะครับ ผมไม่ค่อยมีความรู้ด้านการตัดต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ย sound effect จะมาจากปากนะครับ ตอนนี้เป็นเสียงหัวใจเต้น ตุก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 ใกล้แล้ว ตุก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 ใกล้แล้ว ตุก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 อ่าเลขที่สิบแปดคือใครเอ่ย นี่นะฮะ คุณ อธิปไตย ผมน่าจะอ่านชื่อไม่ผิดน่าจะเป็นคุณอธิปไตยนะครับ แต่ผมอ่านนามสกุลไม่ถูกนะฮะ อ่ะเอาเป็นว่าเรามาดูกันว่าคุณอธิปไตยเนี่ยโพสต์มากี่ครั้งนะครับ ตามกฎกติกานะครับ ถ้าโพสต์หลายครั้งเนี่ยถือว่าตัดสิทธิ์นะฮะ นี่นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ผมใช้ฟังก์ชันในการหาชื่อนะครับ เขาขึ้นว่า หนึ่ง of หนึ่ง หมายความว่าเจอแค่หนึ่งชื่อนะครับ ก็คือคุณอธิปไตยเนี่ยไม่ได้โพสต์ซ้ำนั่นเอง เพราะฉะนั้นถือว่าคุณคุณอธิปไตยเป็นผู้โชคดีนะครับ ได้รับเซต abaddon ของเรานะครับ แต่ว่าคุณอธิปไตยเนี่ยต้องมาแสดงความจำนงที่จะรับของนะครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง ใช่ไหมฮะ ผมจะให้เวลา เจ็ด วันนะครับ โดยปกติ เพราะฉะนั้นภายในวันที่ ยี่สิบเก้า ก่อนเที่ยงคืนเนี่ย ให้คุณอธิปไตยเนี่ยมาโพสต์ อ่า ไอ ดี ของ ไอ ดี ของ Steam หรือว่าชื่อของเกม DotA สอง ที่คุณอธิปไตยใช้เล่นนะครับ เอาไว้ภายในโพสต์ที่ผมจะโพสต์นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า ตอนเที่ยงคืนนะครับ ถ้าคุณมาโพสต์ไว้ก่อนวันนั้นเนี่ย ผมจะถือว่าคุณอธิปไตยเนี่ยมาแสดงความต้องการที่จะรับของนะครับ แล้วผมก็จะเก็บของชิ้นนั้นไว้นะครับ ในกรณีที่ถ้าคุณอธิปไตยไปต่างประเทศกลับหลังจากวันนั้นน่ะ แต่ว่าถ้าโพสต์ไว้ถือว่าโอเค คุณแสดงความจำนงที่จะมารับของแล้วนะครับ อันนี้คือกฎกติกานะครับผม ถ้าคุณอธิปไตยไม่มาโพสต์ไว้หลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ผมก็จะเก็บของชิ้นนี้ไว้แล้วก็จะหาวิธีแจกกันต่อไปนะฮะ คงจะไม่ใช้วิธีเดิมแล้วครับ ที่เก็บของรวมกันไปเรื่อยๆ แล้วไปแจกสำหรับคนเดียว เพราะว่ามีคนเรียกร้องเข้ามาใช่ไหมว่าวิธีนั้นนี่ไม่น่าจะ work นะครับ โอเค ก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นจุดประสงค์ของคลิปนี้แล้วนะฮะ ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับสปอนเซอร์ของเรา แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับ ที่คอยติดตามช anel ของผมเรื่อยมานะครับ ตอนนี้ช anel เราก็ค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็โตขึ้นเรื่อยๆ อืม ผมอยากจะให้บางส่วนของร่างกายของผมโตขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกันนะ แต่ว่ามันทำไม่ได้ <laughs> ก็อันนั้นเป็นมุกนะ จริงๆผมไม่ใช่คนลามกหมกมุ่นอะไรมากมายนะฮะ โอเค แล้วมาพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ผมมีคลิปจะโพสต์เหมือนกัน แต่ว่าเป็นคลิปอะไรก็ดูกันพรุ่งนี้แล้วกันนะฮะ สวัสดีครับ